ส่วนข้า คือ COIN NEWS MOON
Partner ใหญ่และ partner ใหม่กว่าเดิม Cardano มีการจับมือกับ Strait ซึ่งเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ หรือยี่ห้อแอลกอฮอล์ในออสเตรเลีย รวมถึง Coca-Cola ก็มีการจับมือกับ Cardano ด้วย ฉะนั้น Market Cap ของ Cardano จะใหญ่อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon เนื่องจากวันนี้ Cardano ได้มีการจับมือกับ partner ยักษ์ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ชื่อว่า Strait Brands และก็ Coca-Cola ด้วยที่จะนำระบบและ Blockchain ของ Cardano เนี่ยเอาไปใช้นะครับ อ่ะ เรามาตรงนี้ก่อน Cardano ตอนนี้นะครับ มีราคาซื้อขายอยู่ประมาณ 2.13 ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เป็นเหรียญ ADA นะ นั้น Cardano เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเติบโตไปได้มากกว่านี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ราคามันกำลังนิ่งนะครับ และมันไม่ได้ขยับไปไหน เนื่องจากว่ามันมีคนเข้าไปเก็งกำไรในเหรียญนี้เยอะ รวมถึงสัญญาณ Smart Contract อีก 200 สัญญาณยังไม่ได้อนุมัตินะครับ แล้วก็ยังไม่เสร็จ ฉะนั้น Cardano นะครับมาแน่นอน ใครเชื่อว่า Cardano มาแน่นะครับ กด 1 เลย และใครไม่เชื่อกด 2 นะครับ และต้องบอกเหตุผลนะครับ ทั้งคู่ด้วยว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะอะไรนะครับ รวมถึงเหตุผลต้องดีด้วยนะในการสนับสนุนนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบนะ Cardano เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันจะเติบโตได้เหมือน Solana นะครับ ขอแค่ Solana ก็โอเคละนะครับ พุ่งเอาพุ่งเอานะครับ แล้วก็นักลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ Grayscale เนี่ยก็มีการเอา Cardano เนี่ยหรือ ADA ในเหรียญเนี่ยนะครับเข้าไปจดในกองทุน เพื่อจะให้นักลงทุนระดับ big ระดับวาเนี่ยเข้าไปซื้อใน Cardano นั่นเอง ฉะนั้น Cardano มาแน่นอนนะครับ ADA มาแน่นอน ก็ลองกด 1 กด 2 เอาละกันนะครับ อ่ะผมลองคุยกันนะครับว่า Cardano มีโปรเจกต์อะไรบ้างที่น่าสนใจนะ โปรเจกต์เนี่ยต้องเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ได้อยู่ในธุรกิจ Blockchain โดยตรงนะครับ อย่างเช่นพวกNFT อย่าง DApp DeFi อย่างเงี้ยนะครับ เป็นระบบเทรนที่ผนวกเข้ากับ Blockchain โดยตรงหรือเป็นที่นิยมอยู่นะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างอย่างเช่นโครงการของ Grace โครงการที่มี partner กับบริษัทขนาดใหญ่ที่ผลิตเกี่ยวกับหุ่นยนต์เนี่ยสองบริษัทนะครับ ฉะนั้นการผลิตเนี้ย Cardano จะมีส่วนในการพัฒนาระบบของ Blockchain แล้วก็ AI ในการที่จะควบคุมสมองของหุ่นยนต์นั่นเอง ฉะนั้นโดยรายละเอียดเป็นอย่างนี้นะครับและโครงการของเกรซเนี่ยในระยะแรกเนี่ยจะเข้ามาช่วยนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโควิดอาจจะเป็นพยาบาลนะครับแล้วก็มีการ ช่วยเหลือทางด้านจิตใจนะครับแล้วก็ รักษาทาง ผู้ป่วยที่เป็นอาการโควิดด้วยนะครับเนื่องจากว่าโควิดเนี่ยมันมีการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาตลอดนะและถ้าเกิดหมอเนี่ยเข้าไปช่วยตรงๆเนี่ยอาจจะติดนะครับฉะนั้นเขาก็เลยตัดสินใจว่า ถ้าเกิดนำเสนอว่าจะมีการใช้หุ่นยนต์ดีกว่าหรือเปล่านะครับและแถมหุ่นยนต์เนี่ยก็ยังมีฟังก์ชันนะในการรับรู้อารมณ์ของมนุษย์ด้วย สามารถที่จะช่วยนะครับเป็นเพื่อนกับมนุษย์นะในเวลาที่เขาต้องแยกอยู่จากสังคมเพียงคนเดียวนะครับที่เกี่ยวกับโควิด ดังนั้น Cardano เนี่ยมาแน่นอนนะครับมาแน่ และดีที่สุดด้วยนะครับในตอนนี้ถ้าเหรียญนี้นะครับเก็งกำไรที่71ถึง75 บาทรีบซื้อ รีบเข้านะครับ คุณบอกว่าราคานิ่งนะครับแนะนำว่าถ้ามีเงินไม่พอนะครับจัดไม้ไม่ได้ลองเล่นอื่นๆดูแต่ถ้าเกิดใครชอบ ซื้อเลยจัดการเลยนะครับส่วนตัวผมจัดการเลยนะครับ ราคาตอนร่วงไปถึง68 69ช้อนมาหมดนะครับแป๊บเดียวราคามันก็ short circuit มันก็ขึ้นมาทันทีนะที่70 71 บาท72 73 บาท นะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาของ Cardano มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปตั้งแต่ การอัปเกรดสัญญาณ Smart Contract เนี่ยทำให้ Cardano เนี่ยก็มี ราคานะครับที่ประมาณ 3 จุดกว่าดอลลาร์เนี่ยนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับใน กระดานเทรดของ Binace นั้น Cardano มาแน่นอนนะครับแล้ววันนี้ Cardano ก็มีอีกหนึ่ง partner ที่น่าสนใจมากๆเลยคือเรื่องของ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ชื่อว่า Strait Brands นะครับ สะกดผิดขอประทานอภัยด้วยนะครับ Strait Brands เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของออสเตรเลียครับเขาก็มีโครงการและมีโปรเจกต์ว่าจะมาจับมือกับ Cardano ซึ่ง Cardano นะครับได้ออกแบบโปรโตคอลตัวหนึ่งชื่อ Atara Scan นะครับเขาจะมีการจัดการเรื่องเกี่ยวกับสินค้าคงคลัง และก็สูตร การ ผสมนะครับแอลกอฮอล์ของเขาเพราะว่าบริษัทพวกนี้จะมีหัวเชื้อและก็มีส่วนผสมที่เป็นของตัวเองนะครับอย่างเช่นเบียร์ช้างเบียร์สิงห์ ก็มีส่วนผสมของตัวเองนะครับและ Cardano เนี่ยได้ออกแบบเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการทั้งสูตรทั้งโครงคลัง ใน เครือข่าย Blockchain ตัวนี้นะครับและคิดว่าในอนาคตเนี่ย ไม่ได้มีบริษัทแค่ Coca Cola จะนำเอา ไอ ตัวนี้ไปใช้นะครับในแพลตฟอร์มของ Cardano คือ อาทาร่าสแกนตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ก็จะมี Coca-Cola นำไปใช้ แล้วในประเทศไทยอีกหน่อยก็น่าจะมีการเอานำไปใช้เบียร์สิงห์เบียร์ช้างนะครับ ส่งออกนอกประเทศกันเลย ขายแทบจะดีกันเลยนะครับ โดยเฉพาะเบียร์เนี่ย หรือเหล้านะครับ ก็มีหมดเลย นั้น Cardano เนี่ยเริ่มนะครับ partner กับStrait Brands ซึ่งเป็นบริษัทในออสเตรเลียนะครับ รวมถึงมี Coca-Cola เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นั้นวันนี้เราจะไปนั่งอธิบายกันว่าเฮ้ยตกลง Cardano เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ในวงการของ Blockchain ในเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ณตอนนี้ ฉะนั้นเราต้องติดตามตัวข่าวด้วยกันนะครับ ในตัวข่าวนะครับก็จะมีประโยคที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Cardano นะครับ ก็ทางStrait Bands นะครับเขาก็ได้กล่าวอย่างนี้ ตัว Strait Bands เนี่ยเขากำลังเริ่มดำเนินการในการกระจายสินค้าระหว่างประเทศขนาดใหญ่ และด้วยตระหนักถึงความท้าทายที่อุตสาหกรรมต้องเผชิญจึงต้องตัดสินใจใช้แนวทางการผลิตแบบ Blockchain เป็นครั้งแรก เพื่อรับรองระดับความปลอดภัยและการตรวจสอบในระดับชั้นนำของอุตสาหกรรมในห่วงโซ่อุปทานของเรา นะครับ ตัวนี้ก็ ฟิลิปเป็นคนกล่าวเอาไว้นะครับ ฟิลิปก็น่าจะเกี่ยวข้องกับ Strait Bands นะครับแล้วก็เขาก็กล่าวไว้ว่า Cardano เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนนะครับ โดยเฉพาะการกระจายสินค้า ลองคิดดูนะครับ Strait Bands นะครับ จะบริการในภาครัฐต่างๆได้ มันก็ต้องมีโกดังแล้วก็โรงงานในบรรดารัฐต่างๆของออสเตรเลีย นั้นออสเตรเลียนะครับก็จะมี เมืองหลายเมืองนะครับ ฉะนั้นเขาก็กระจายสินค้าคงคลังไปด้วย รวมถึง Coca-Cola นะครับ ในตอนนี้เขาก็มี โรงงานเนี่ยทั่วโลกนะครับ ในประเทศไทยประเทศลาว ประเทศจีน จีนเอาไว้ก่อนนะครับ เวียดนามนะครับ แล้วก็ไต้หวันนะครับ มีหมด นะ แล้ว Coca-Cola เนี่ยต้องบริการนะครับในมาตรฐานของเขา เขาจะต้องมีการจัดการในเรื่องของสินค้าคงคลังนะครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ อย่างแรกนะ สูตรนะครับ เขาต้องแม่นยำ ในแต่ละพื้นที่นะครับ ที่มีการตั้งโรงงานเนี่ย มันต้องแม่นยำเรื่องสูตร ห้ามแปลก ห้ามแหวกแนวนะครับ ต้องเหมือนกันหมด ดังนั้นตัว Blockchain ที่ชื่อ Atala Scan นะของ Cardano เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ ที่จะทำให้Cardano เนี่ยมีความ มีความเที่ยงตรงนะครับ เครือข่ายของ Cardano นะครับ ตรงนี้ นั้นเราก็จะเห็นนะครับว่า Atala Scan เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า Strait Brands เนี่ยเขาก็ เคี่ยวเรื่องสูตรอยู่แล้วนะในออสเตรเลียว่าสูตรเหล้าของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนใครนะครับ แล้วเขาก็จะสินค้า และเขาป้องกันนะครับ โดย Blockchain เนี่ยจะทำให้เราทราบนะครับว่า ไอ้ Blockchain ต่างๆเนี่ย จากบริษัทแม่จะสามารถที่จะควบคุมประสิทธิภาพของ บริษัทย่อยๆของลูกบริษัทลูกในประเทศนั้นๆได้นะครับ ทั้งการผลิตทั้งการ กระจายสินค้านะครับรายาสนะครับ ผู้ก่อตั้ง Strait Brands เนี่ย เขาก็ได้บอกอย่างนี้ Input Output นะครับ เป็นพันธมิตรที่สำคัญในการเคลื่อนไหวบุกเบิก Strait Brands ในอุตสาหกรรมแอลกอฮอล์เพื่อปกป้องความ สมบูรณ์ของวอสกานะครับ Strait Gin และ Badger Head ระดับซูบิเมียมใหม่ของเรานะครับ ฉะนั้นเขาบอกตรงนี้ว่ามันก็ควบคุมสูตรนั่นแหละนะครับของผลิตภัณฑ์ นั้น Cardano นะครับ ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะพัฒนาโปรเจกต์ตรงนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ รวมถึงตอนนี้นะครับทาง Coca-Cola เนี่ยก็ยินดีนะที่จะเอาโมเดล Blockchain ตัวนี้นะครับ ของ Atala Scan เนี่ยไป ช่วยนะครับในการ บริหารจัดการในคงคลังของเขานะครับนั้น Cardano มาแน่นะครับ Cardano มีแน่นอน ใครรู้จัก Coca-Cola มั่งนะครับ ถ้า Coca-Cola เข้ามามีส่วนร่วมของ Cardano เมื่อไหร่ Cardano เนี่ยจะมี Market Cap ที่ขยายขึ้นอย่างแน่นอนครับ เราไม่โม้เราก็ไม่กล่าวด้วย ใครคิดว่ากล่าวนะครับ ก็ลองกด3แล้วกันนะครับ ใครคิดว่าไม่กล่าวนะครับ ก็กด4นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่กล่าวแน่นะครับ เนื่องจาก Cardano มี partner เยอะ และระบบการตลาดของเขาตั้งใจจะฉีกกรอบนะครับ จากระบบ Blockchain แบบเดิมที่คนอื่นไม่กล้าทำนะครับ แม้แต่ระบบการเมือง แม้แต่ระบบของดาวเทียม แม้แต่ระบบของ หุ่นยนต์นะครับ AI และระบบของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และระบบอื่นๆ Cardano น่าจะมีการเข้าไปทำ partner มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อจะทำให้ Blockchain ของตัวเองเป็นที่รู้จักและ ให้ความสำคัญกับตลาดที่ กลุ่ม ในแพลตฟอร์มหรือ ในระบบนิเวศอื่นๆ อย่าง Ethereum อย่างเช่น Terra อย่างเช่น Binance Smart Chain ไปไม่ถึงนะครับ แต่เขาก็จะเริ่ม NFT DApp แล้วก็ DeFi เนี่ยก่อนนะครับ เราก็จะไปที่อื่นนะครับ ให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ จุดเริ่มต้นของเขานะครับ มาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขาเนี่ยจะทำให้ Cardano เนี่ยไปไกลแน่นอน รวมถึงราคาของ ADA นะครับ รอดูนะครับว่า ถ้าใครชอบ ADA ก็รีบเก็บเลย เพราะถ้าเกิดคุณมันขึ้นนะครับ คุณจะเก็บมันไม่ทันแน่ และอาจจะเก็บได้ในตอนราคาพุ่งนะครับริมดอยและ นะครับ ในรอบนั้นๆ ฉะนั้นใครรักใครชอบเก็บมันเลย สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ใน Line กลุ่มนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเข้ามาทักได้เลย เพราะใน Line กลุ่มเนี่ยจะช่วยท่านในการลงทุนลองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆดู รวมถึงเรามีกลุ่ม ADA หรือ Cardano นะครับต่างหากใน Line กลุ่ม ก็สามารถเข้าไปได้เหมือนกัน แนะนำว่าให้ทักมาที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์ให้สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์ตัวนี้ด้วยกัน และผมหวังว่า Cardano หรือ ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อย 1 เครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้